สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับ วันนี้ก็มีไม้ใหม่ๆมานำเสนอนะครับ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ เอฟ กี่ต้นก็ได้นะครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ชุดนี้เป็นชุดคัดหน้าไม้ไม้ไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ด ครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก ลูกของ ได้มาต้นเดียวเองนะครับ เจ้าของห่วงมากเลยนะครับ เป็นมีดแรกของเขานะครับ เฉพาะต้นนี้นะครับนะครับ ลูกของ แดงลินดานะครับนะฮะจะกัดสี ต้นแม่เนี่ย น้องกบบอลสีเป็นคนถ่ายถ่ายมานะผมไม่ได้ถ่าย แต่ผมเป็นคนได้นะฮะเป็นคน ถือมีดแรกเขานะครับ ใครจะเอาไปผ่าไม้ก้านดำนะครับ เม็ดสวยนะฮะเม็ดเม็ดเม็ดลอยสวยนะฮะ ต้นนี้แบบเป็นต้นหัวพอดเลยนะครับนะฮะ แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะครับ เอาไปถือดูนะครับผมนะครับ แดงลินดาเป็นไม้ที่ออกค่อนข้างใบกลมนะครับ แต่นี่เป็น เป็นเพียงอุ้มฝักเข้ามานะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ใครเห็นด้วยนะครับนะครับ ก็ไม้ใหญ่แล้วนะครับ กระถางหกหกตื้นนะครับนะ เม็ดอย่างกับตุ๊กแกเลยนะครับผมนะครับตอนนี้นะฮะแต่ต้นแม่เนี่ยแบบ กัดแดงนะฮะจากจากที่ว่าพื้นเนี่ยเขาจะกัดแดงแล้วก็ สวยนะฮะสวยยังก็เต่า แต่คราวนี้เขามีเม็ดนะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ดนะ ไม้เมล็ด อันนี้ยัง มันเป็นแบบ หนึ่งเดียวเนาะในในโลกนะครับ ผมไม้เมล็ด เป็นลูกของดารุมะนะครับ ผมตัวนี้เก่งนะฮะเก่งมากๆเลย นะครับ ลูกดารุมะนะครับนะลูกดารุมะได้มาหลายต้นอยู่นะครับนะหน้าตาก็จะแปลกออกไปเรื่อยๆนะครับนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ว่าป้าย ป้ายได้ชัดเจนมากเลยนะครับ ก็เลยเอาเอาเอามานำเสนอด้วยนะครับ นะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไม้เมล็ดนะครับ เป็นราคาส่งหน้าสวนเลยนะครับ นะพ่อค้าเอามานำเสนอให้นะครับ นะต่อมาเป็น ฮันเตอร์มูนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮันเตอร์มูนต้นนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกำลังเลี้ยงนะครับกำลังสวยนะครับ ด่างเสถียรเหลือเกินนะครับฮันเตอร์มูนนะต่อมาก็เป็น อันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับ ไม้เมล็ด เป็นลูกของอึ่งใบกลมนะครับผมนะครับอึ่งใบกลมแล้วก็ ผสมกับ ไก่นะครับผมนะครับ ดูนะเริ่มกัดแดงมาแล้วนะครับ เป็นใบทรงถ้วยกลมนะครับนะน่าเลี้ยงมากเลยนะครับ ต่างชาติชอบมากเลยต้นนี้นะครับ นะแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาท แล้วต่อมาก็เป็นอึ่งสองตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่แบบ เจ้าของแบบหวงมากเลยนะครับผมเป็นคนที่รักไม้เมล็ดเพราะว่าเราเลี้ยงเขาเราเพลินนะ ตัวนี้ก็ เปิดด่างมาสองสามใบเลยนะครับผมนะเป็น ตอนนี้ด่างขาวนะฮะเม็ดสวย เป็นอึ่งนะฮะอึ่งแบบอึ่งพิเศษเลยนะครับ กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทต้นนี้นะครับสองร้อยห้าสิบบาท นะฮะมีเพียงต้นนี้ต้นเดียวนะครับที่ top of the town เลยนะครับ นะ เจ้าของห่วงมากเขาขอดูหน้านะเพราะว่ามันได้มาต้นเดียว นะฮะ pot นี้ได้ต้นเดียวเองนะครับผมนะครับเป็นอึ่งแบบตัวขาวๆนะครับผมขาวเผือกๆนะครับผมแต่ใบหนาก้านแข็งดูนะครับใบหนาก้านแข็ง นะอึ่งตัวนี้นะครับ นะแบ่งอยู่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับอึ่งตัวนี้นะครับอึ่งใบกลมเดี๋ยวผมจะลองโพสต์ดูนะฮะ แล้วโพสต์ น่าจะได้เป็นพันอยู่นะครับนะแต่ตัวนี้ช่อง YouTube เรานะครับ เอาเพียงห้าสิบบาทนะกำไรใครจะไปถือนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทอึ่ง นะ แต่ แต่สวยจริงๆนะครับผมก็เลยต้องอดใจไม่ไหวเอามานำเสนออาจจะราคาสูงนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับผมนะ ต่อมาเป็นลูกของดารุมะนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ นะตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทลูกดารุมะนะครับดูนะครับเม็ดสวยๆลูกดารุมะนะมีมาแบ่งสามต้นนะครับลูกดารุมะนะครับ ต้นที่สองนะครับสวยๆต้นที่สามต้นนี้นี่แบบออก นวลๆนะครับ อมทอง ดูนะฮะ ต้นที่สามนี่นะครับผมนะครับร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะ ต่อมาก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวแปลกเลยลูกดารุมะนะครับผมนะ ผมว่าเขาพื้นเขาอาจจะเป็น ไม่รู้พื้นเขียวหรือว่าพื้นพื้นขาวหินอ่อนนะครับ นะ ดูนะครับนะขึ้นกระถางห้าครึ่งนะครับผมนะครับ อาจจะโอ้อัษฎาวุธขึ้นขึ้นกระถางใหญ่เลยขึ้นรอเลยนะครับผมนะฮะ ไม้จะได้โตไวๆนะครับผมนะครับมีเม็ดสีนะครับดารุมะเกาะเกร็ดนะ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็ไปอีกหน้านึงเลยลูกดารุมะนะครับ นะ ลูกของดารุมะนะ ใบกลมตัวนี้ออกใบกลมๆป้อมๆนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะต่อมาอึ่ง อึ่งตัวนี้แอบ แอบเห็นความแบบ ความเท่ของเขานะครับมีแบบเม็ด เม็ดเขียวน้ำเงินนะนะครับผสมอยู่นะ ดูนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะตัวนี้ไม้เมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับผมนะครับนะ มีเพียงตัวนี้นะครับที่ว่าเป็นชิ้นชิ้นผ่ามีดแรกนะครับนะสามต้นนะครับนะชิ้นผ่ามีดแรก อ่ะเอาไปอีกหนึ่งเมล็ดนะครับดูนะครับนะลูกของดารุมะนะร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาท นะกระถางละร้อยห้าสิบบาทตัวนี้แบบอมทองเลยนะ ตัวนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมนะความสวยของเขานะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับลูกดารุมะกับอึ่งเนาะ ครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบพิเศษนะ เป็นอึ่งนะครับผมนะครับ มันเป็นไม้เมล็ดนะนะครับผมไม้เมล็ด ตัวนี้ผมว่ามันเก่งมากเลยดูเนี้ยกำลังเปิดสวยเลยนะครับผมนะร้อยห้าสิบบาทเมล็ดนะครับเมล็ดเป็นราคาหน้าสวนเลยนะครับผมนะ ต่อมาก็อ่ะไม้ใบกลมนะครับกระถางหก หกตื้นๆนะครับดูนะฮะ หลอดใหม่นี่น่าจะฮาร์ปเครื่องเลยนะครับผมสยามนฤมิตนะครับร้อยห้าสิบบาทสยามนฤมิตนะครับหกตื้นนะ ด่างต้องมนด่างต้องมนนะครับพิเศษเอาราคาไปต่อกันนะครับตัวนี้เป็นตัวแผงนะลูกค้านะครับนะได้มาต้นเดียวเองนะครับผมตัวแผงนะฮะด่างต้องมนสวยๆนะครับฉ่ำๆนะร้อยหกสิบบาทตัวนี้เท่านั้นเองนะฮะผมขอสิบบาทแล้วกันนะเอามาขึ้นโชว์ได้มาต้นเดียวเราก็มาแบ่งกันนะฮะแต่มันมีค่าน้ำมันเนาะอ่ะเพชรพรคุณนะครับนะเพชรพรคุณร้อยห้าสิบบาทนะเขาขายกันอยู่แพงนะครับผมนะผมก็ไม่ได้เอาอะไรละนะฮะ เอาความเท่เฉยนะ เพชรพรคุณได้มาสองต้นนะครับผมเลือกดูนะครับ เป็นไม้ใหม่นะ ออกสู่ตลาดนะครับ เพชรพรคุณ ในราคา ร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อมาก็ตุดจีนได้มาต้นเดียวตุดจีนนะครับไปร้อยกว่ากิโลได้มาต้นเดียวนะครับ ก็ เมื่อเย็นเมื่อเมื่อวานเนี่ยผมมามืดเลยไลฟ์ไม่ทันนะ นะครับปกติอัษฎาวุฒิจะไลฟ์ตอน เย็นๆเนาะนะครับผม เลิกงงเลิกงานจะได้ดูคลิปนะฮะเผื่อกดไลค์กดแชร์นะครับผมตุดจีนร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะ ต้นนี้ ต้นนี้เป็น ปกติ แดดดีๆเธอจะป้ายแดงนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะฮะ เป็นไม้ใบกลมนะครับผมนะฮะต้นนี้มีราคานิดนึงนะใบหนาก้านแข็งนะครับผมนะฮะ ร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนะร้อยแปดสิบบาทนะ ร้อยแปดสิบบาทนะครับ ใบหนาก้านแข็ง นะฮะ เป็นลูกไม้นะเพราะว่าผ่ามีดแรกนะครับผมจากไม้เมล็ดแล้วก็ผ่า นะได้มาต้นเดียวเองนะครับผมนะครับหมดแล้วก็หมดเลย ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับผมถึงอยู่ในกระถางสี่นะ ป้ายมันหลุดนะเจ้าของบอกป้ายมันหลุดลองเอาไปลุ้นดูนะครับไม้ลุ้นนะ ไม้ลุ้นนะครับต้นนี้นะครับนะหนึ่งร้อยบาทนะครับผม นะฮะเม็ดแบบนี้นะเม็ดแบบนี้ ใบกลมๆนะครับผมไม่รู้เป็นโรสหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าไม่น่าไส้นะครับผมนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับไม้ลุ้นนะครับผมป้ายหลุดนะ ครับดูนะฮะ ก็ มีมาแบ่งน้อยนะครับเมื่อวานนะ เดี๋ยวนี้เรามามาดูตรงนี้นะ ครับ ครับเดี๋ยวออกทีวีหน่อยฮะ อ่ะ ตอนนี้ก็ มาดูนะครับนะ ไม้ด่างเหลืองนะครับเม็ดสวยๆนะครับผมนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยนะครับแผ่นทองนะมีมาแบ่งสามต้นนะครับผมแผ่นทองนะครับ แผ่นทองต้นที่สองนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับแผ่นทองนะ อันนี้กระเบนทองผสมไปด้วยนะครับนะ กระเบนทองผสมไปด้วยแผ่นทองนะครับผมนะครับ อ่าอันนี้ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแผ่นทอง แผ่นทองแล้วมีกระเบนทองนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นอึ่งนะครับผมอึ่ง อึ่งอันนี้ไม้เมล็ดนะไม้เมล็ดอึ่งนะครับผมนะครับอึ่ง อึ่งต้นนี้ได้มาถูกนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะ ต่อมาก็ อันนี้ก็โห เป็นลูกของดารุมะแล้วก็อึ่งเนาะ มันมีกี่ต้นนะเนี่ย ไม้เมล็ด สามต้นตอนนี้ที่เห็นด้วยตาเปล่าคือสามต้นนะ ก็ได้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 พอได้อยู่นะครับนะ ตัวนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับสามต้นเลยนะครับไม้เมล็ดอึ่งนะครับกับดารุมะนะฮะ นี่ผมก็ เคาะกระถางแล้วมันยุบนะครับผมแล้วก็ ดูแลเขาหน่อยนะฮะ อ่ะ ต่อมา ต่อมาเป็นตุ๊กแกผมผมลืมชื่อเจ้าของบอกว่ามันเป็นตุ๊กแกไอตัวใหม่อ่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดใครทักมาถามนะเป็นตุ๊กแกที่ว่าก้านดำแล้วก็ มันตัวใหม่นะมันอะไรนะสี่สี่ผมจำไม่ได้นะครับใครอยากเอาไปเลี้ยงนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้นะครับนะ ไอ้พวกนี้มันตัวเล็กหน่อยนะครับนะตัวเล็กหน่อยอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงไว้ก่อนแต่ตัวเนี้ยพอไปได้แล้วนะครับพอกัดเก่งแล้วนะครับร้อยห้าสิบบาทตุ๊กแกตัวใหม่นะครับผม มันแบบ กัดดำเหมือน ต้นแม่เขาอะมันจะเหมือนกับ กัดดำแล้วก็บนแดงนะครับผมนะฮะ เออ แม่เหมือนเหมือน เจ้าชายรัตติกาลกัดแบบดำดุมากเลยตุ๊กแกตัวนี้นะครับอันนี้เอาเอาไปเลี้ยงดูนะครับผมเป็นไม้กัดสีเนาะนะครับตุ๊กแกร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าครึ่ง ต่อมาเป็นถ้วยฟูแผงถ้วยฟูแผงนะถ้วยฟูแผงอืมได้มาต้นเดียว ไอ้ต้นนี้มันเป็นแบบต้นหน่อเนาะ ไม่ใช่ถ้วยฟูขอโทษทีตุ๊กตุ๊กนะตุ๊กตุ๊กต้นนี้อ่ะหน่อหน่อใครจะเอาไปเลี้ยงนะครับอันนี้ก็หน่อเหมือนกันกำลังกัดสีนะ ตัวนี้ ยังเขียวอยู่ใครจะเอาไปเลี้ยงนะครับ เอาที่ เจ็ดสิบบาทนะครับตุ๊กตุ๊กนะครับตัวนี้ก็เริ่มกัดสีแล้วนะครับร้อยห้าสิบบาทตัวนี้นะครับร้อยห้าสิบบาท ใครชอบไม้เมล็ดไก่ตัวนี้นะ ได้ไปสามต้นนะครับ นะครับร้อยห้าสิบบาทอันนี้ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดร้อยห้าสิบบาทที่กัดในนะเป็นไม้กัดในแบบนี้นะครับผมนะครับ ต่อมาตัวนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับอยู่ในกระ <coughs> เมล็ดเมล็ด นะเมล็ด เม็ดแบบนี้ใครชอบไหมครับนะฮะเม็ดแบบนี้นะเป็นไม้ด่างนะครับไม้ด่างเม็ดแบบนี้นะครับ นะแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะคุณลุงคุณป้าไม้ทรงเตี้ยนะครับผม นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะตัวนี้น่าน่าเลี้ยงจริงเม็ดสวยนะครับเม็ดเป็นเพชรบูรณ์เลยนะครับผมนะ ที่แรกผมเห็นไกลๆนะผมไปเมื่อวานนะเห็นไกลๆ ผมมันเพชรบูรณ์หรือเปล่าแล้วใบมันหนามากเลยนะครับผมแล้วเป็นเขียวแก่นะเดี๋ยวจะลองโพสดูเหมือนกันนะครับว่า เนาะ โอ้แต่สวยจริงๆนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเราได้มาถูกแล้วก็แบ่งถูกๆนะครับผมนะ อ่า อันนี้ก็เดินไม่หยุดเลยนะครับ อืม ครับเดี๋ยว ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะฮะเพราะว่านัดพวก เพื่อนๆไว้ไปต่ออีกนะไปหาเลาะซื้อไม้มานะครับตอน ต้อนรับปีใหม่นะครับนะพรเวสสุวรรณอ่าพรเวสสุวรรณนะครับผม นะร้อยห้าสิบบาทไม่ ไม่ไปแล้วเนาะไม้เป็นไม้แม่พันธุ์นะครับผมไม้ลงหัวเลยนะ พรเวสสุวรรณ เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับพรเวสสุวรรณนะครับ นะพรเวสสุวรรณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะไม้ไซส์แม่พันธุ์นะครับ พรเวสสุวรรณนะตู้นี้นะนะครับ เพราะตัวนี้เป็นตู้แบบปล่อยน้ำให้แห้งนะฮะเราจะเอาผ่านะ กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะครับพรเวสเอยกระถางละร้อยยี่สิบบาทแหมจะเอากำไรสักห้าสิบเลยนะครับ ก็ไปไกลอยู่นะครับไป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 เจ้าของเลยนะครับนะ พรเวสสุวรรณร้อยยี่สิบบาทไซส์กระถางหกหกนะครับนะไซส์กระถางหกหกนะพรเวสสุวรรณนะครับ อ่า กดไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ซ้ำหน่อย อ่า เต่านินจานะครับ กลายเป็นว่าอยากเก็บเขาแล้วนะฮะเต่านินจาเดี๋ยวขอโทษทีนะครับพ่อค้ามือเดียว อ่ะ แสงตะวันนะแสงตะวันพ่อค้าให้ ราคาส่งไปเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับแสงตะวันนะครับ ต่อมาเป็นเทวาภิรักษ์นะครับกระถางละห้าสิบบาทนะกระถางละห้าสิบบาทนะครับ เต่านินจานะครับผมเต่านินจานะ เริ่มชอบกันแล้วนะครับร้อยห้าสิบบาทนะครับ ร้อยห้าสิบบาทเต่านินจานะครับผมนะครับ โอ้ไอตัวนี้นะมันคนละบ้านนะ ใหญ่บึก ใบมันใบมันสวยจริงๆนะครับผมใบมันมันมีเสน่ห์นะครับนะ เออ แสงตะวัน แสงตะวันนะฮะพ่อค้าก็ ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเป็นราคาหน้าสวนเลยผมไม่เอาอะไรละ เออ ทรัพย์มั่งคั่งนะฮะ ทรัพย์มั่งคั่งเป็นไงครับทรัพย์มั่งคั่งร้อยห้าสิบบาททรัพย์มั่งคั่งนะครับครับวันนี้สวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับนะใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับฮะขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับนะครับทรัพย์มั่งคั่ง อู้กำลังน่าเลี้ยงเลยครับ